สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมสวนนะคะ มาชมไร่นานี่ ข้าวเริ่มออกรวงแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะ ตอนเช้า อันนี้ต้นมะรุม ต้นมะขาม ปลูกต้นไม้ริมคลอง อาจจะได้ยินเสียงที่วัดนะคะ เพราะว่ามีงานทอดกฐินนะคะ อันนี้ต้นมะม่วงนะคะ ปลูกไปหลายๆอย่างผสมกันไปนะคะ อันนี้ต้นฝรั่งนี่ยังเล็กอยู่ แล้วก็จะมีต้นสักด้วย เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นต้นยางนา ต้นยางนา ก็ต้นมะรุมนะคะ นู่นตรงนู้นพ่อกำลังปลูกหญ้าแฝกนะคะ อันนี้เด็กน้อย อันนี้เป็นต้นสักนี่ รอดแน่ถ้าเป็นอย่างนี้ ใบใหญ่มากเลยนะ ต้นกล้วย น้ำเต็มเลย น่าเล่นมาก นี่ก็มะม่วง มะม่วงกล้วย มะม่วงกล้วยสลับกันนะคะ นี่ต้นมะขามยังเล็กอยู่ นี่น่าจะเป็นต้นพยุงนะคะ
มะม่วงดูไบ
พันธุ์ดูไบเหรอ ไม่มีผลใช่ไหม
นี่นมแมวนะเป็นสมุนไพรนะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่หญ้าเหรอ
อ้าวลอง search ดูเน็ตได้
เป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะ
ตามทฤษฎีในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านบอกว่า ให้ปลูกหญ้าแฝกไว้ที่ ชันบ่อ
ขอบสระ ขอบบ่อ
แล้วดินจะไม่สไลด์ แต่คนจะสไลด์นะ
สไลด์ลงไปในน้ำก่อนแล้วเหรอ
อย่าสไลเดอร์
สไลด์ลงไปก่อน
สไลเดอร์เดี๋ยวเจ็บตายเลย
ตอน
อันนี้มี
ฮะ
เทาด้วยนะ
มีอะไรนะ
เทา
เทา
เรียกว่าอะไรนะพี่
เนี่ย
มัน
ขี้ไข่น้ำเหรอ
ขี้ไคลน้ำ มันไม่ใช่เทา
นะ
มันกินได้เหรอ
ลองดู อยากรู้
อันนี้นก
นี่ ที่เขาเอามากินกันนะ
เออ
เขาเอิ้นว่าอย่าง ลาบเทา
ลาบเท้าถ้ามันเท้าเก่ามันจะเป็นก้อนเป็น ถ้าเอาขึ้นม่านนี่ คือจังเส้นผมนี่
เออ พาเดินดูทางนี้นะคะยังไม่ได้เคยไปเลยนะคะ ที่มาปลูกต้นไม้กันคลิปที่แล้วนะ ยังเดินไปไม่สุดเลยไม่รู้ว่าปลูกอะไรไปบ้างนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นกล้วย ก็ต้นไผ่ ไว้รอบขอบสระ
แม่อยากเล่นน้ำ
เล่นไปแล้วเมื่อกี้
ยังไม่เล่นเลย แม่บอกว่าเล่นน้ำ
ต้นกล้วยตรงนี้โดนหญ้าปกคลุมไปแล้ว ใกล้จะถึงแล้วโอ้โหออกกำลังกายได้ดีมากเลยนะ วิ่งรอบพื้นที่นี่
เอาแม่มันตายลูกมัน
ปลายฝนต้นหนาวนี่ เดี๋ยวพ่อก็จะ มาทำแปลงผักตรงนี้นะคะ อันนี้จะพาไปดูแปลงมะเขือนะที่แม่ปลูกไว้
เขือเอาลงไป เฮียแล้วโอ้ยสิเฮียแล้ว เฮียแล้ว
ได้กินจักรอบแล้วเนี่ย
หลายรอบแล้ว
นี่แปลงมะเขือนะคะ
มื้อเช้าก็มาเก็บ
เดินนะ เมื่อเช้าก็มาเก็บไปกินแต่
เนี่ย นั่นไงเอาต้นกล้าไปเอา
ไหนดูสิ เนี่ยเหรอเออมะเขือ
ต้นกล้าไปเอาเอาดึงเลย
เดี๋ยว กล้าดึงเลย
เออ
ว้าว
ว้าว
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ นี่ต้น กระชายนะที่พ่อมาปลูก คลิปที่แล้วนี่ มะละกอ
พริก
นี่เก็บไปบายมันจะแสบตา
อย่าไปบายมันจะแสบตานะพริก นี่ เก็บกินหลายรุ่นไป
หลายแล้ว
หรือว่ามันเพิ่งออก นี่พริกดกมากเลยนะคะต้นเล็กๆนี่มี
เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอัน
ป้อม
เยอะมากเลยนะ
ต้นอีหยังขี้กาห้างกาอีหยัง
จับได้ปะ
จับไม่ได้เดี๋ยวมันจะแสบ
มันจะร้อนมันจะแสบ เน่เน่เน่
<laughs>
ต้นเล็กๆ
ต้นเล็กๆก็มีขึ้นมาเนี่ยฮะ
เฮ้ยมัน
ดีจังเลย
จับได้ปะจับได้ปะแม่
จับได้จับไปเลย
จับได้เหรอ
จับได้จับค่อยๆ
ไป ต่อไปจะพาไปเดินดู ถั่วฝักยาวนะคะ
หนูได้พริกอ่ะหนูได้พริก
เก็บบักพริก นี่กำลังขึ้น กำลังโต นี่ ฝั่งนี้ก็ปลูกเหมือนกันนะคะนี่ก็เป็น ถั่วฝักยาวเหมือนกัน นี่ต้นสะเดาที่เราเอามาปลูก เริ่มโตแล้วนะคะ อันนี้คือต้นชัยยา มะละกอกินใบเนาะ มีต้นมะม่วง อันนี้ มะม่วงพันธุ์อะไรคะคุณยาย
มะม่วงเงิน มะม่วงอะไรนะม่วงเขียวใหญ่
มะม่วงเขียวใหญ่
ม่วงเขียวใหญ่
อันนี้บ่อปลาดุกนะคะ
กล้ากระโดดลงมาใส่เลย
ให้ปลานิลปลาทับทิมแล้วก็ให้ปลาดุกด้วยนะ ยุบยับยุบยับ อันนี้ที่ตายไปเนี่ยมันคือต้น ผักหวานป่า มันจะมีอีกต้นหนึ่งนะที่เล็กๆมันอาจจะรอดนะคือต้นนี้ นี่ ต้นผักหวาน พาไปดูต้นไม้นะคะ ที่ปลูกไว้ต้นผลไม้ต่างๆนี่ต้นชมพู่อันนี้อะไรนะผักน้ำ
ผักน้ำ
ผักน้ำ
เขาเอามาให้ปลูก
อ๋อเขาเอามาให้ปลูก
มาจากอุดรธานี
มันกินได้บ่
กินได้ นี่กินได้
กินมองใดมันล่ะ
นี่เขาตัดตัวนี้ไปลวก
อ๋อลวก กินกับน้ำพริกอย่างเงี้ย อันนี้เหรอต้นอะไรนะ
อันนี้มะฮอกเนี่ยมะฮอกเนี่ย
อ๋อต้นมะฮอกกานี
ฮอกก็นี่
น่าจะรอดอยู่นะต้นเนี้ย
ตัดทิ้งเลย
ฮะ
ถางปลา มองไม่เห็น
โอ้โห ยายกำลังเก็บผักบุ้งไปผัดกินตอนเย็นนะคะ
น่าเสียดายเลย
ต้นไซส์ขนาดนี้นะ
แต่ว่าไม่ตายนะ
สีสวยจังเลยผักบุ้ง
มันแตกขึ้นแต่ที่นี่เป็น
สวยดี
สอง
ปลอดสารพิษไหมจ๊ะยาย
ปลอดสารพิษ
อืม
โอ้ย
ยายไปเก็บ ระวังอันสไลด์ลงน้ำด้วยล่ะยาย
สไลด์ลงหนอง
ที่มันเป็นหมาก
มันจะเป็นเม็ดน้ำตาลน้ำตาลเนาะ
นี่ได้เป็นกำเลย
บ๊ายบายลาก่อนนะครับเดี๋ยวมาพรุ่งนี้นะครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวมาพรุ่งนี้นะครับ